จิตใจทำด้วยอะไรผู้ใหญ่ใจร้ายขโมยได้แม้กระทั่งนมเปรี้ยวของเด็กนักเรียนที่เอาไปขายกลางสี่แยกเงิน 1,000 บาทหายไปในพริบตา
พวกเราขอ ส่งเพลงนี้เป็นพลังใจ
Exclusive สุดๆ ฟังครั้งแรกเพลงพลังจากแพท พาวเวอร์แพทแต่งขึ้นเพื่อส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ ลงใต้ไปจังหวัดสตูลดูชาวบ้านออกล่าแมงกะพรุนทำเศรษฐกิจคึกคักเงินสะพัดวันละ1 ล้านบาท ไปยำข่าวร้อนป้อนข่าวดีไม่มีตกเทรนด์พร้อมกันในข่าวสามสีวันนี้จ้า
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ะ
ับ
ดิฉันลูกแก้วกรกมลค่ะ
แจ็คกี้ชาคาลีนค่ะ
มาวินทวีผลครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ข่าวสามสีครั
ข่าวสามสี
ค่ะ
บ วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์
ค่ะ
แต่ว่าเป็นวันแรกของน้องแจ็คกี้ค่ะ
แจ็คกี
ใช่แล้วค่ะเมื่อกี้ตอนจะยกมือยังอย่างนี้อยู่เลยค่ะ
้
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นแล้วก็กำลังหาจังหวะตัวเองด้วยค่ะตอนนี้
ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยค่ะ
อุ้ยฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะแจ็คกี้ชาคลีนนะคะมาเป็นพิธีกรข่าวสามสีค่ะ
ครับ
เอ็นดูน้องเขาด้วย
คุณเก่งอยู่แล้วครับคุณเก่งอยู่แล้ว
คุณผู้ชมค่ะและนอกจากจะติดตามเราได้ทางรายการสดๆนะคะผ่านช่อง3นะคะกด33แล้วเนี่ยก็สามารถฟังเราสดๆได้ค่ะผ่านทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106ด้วยนะคะ
ถูกต้องแล้วครับ
โอเคค่ะเป็น
ค่ะ อัปเดตกันเลยดีกว่าวันนี้
ได้ถือว่าเป็นการรับน้องใหม่เริ่มต้นข่าวที่ดิฉันก่อนเลยนะคะแจ็คกี้
ค่ะ
ครับผม
เองค่ะพี่ๆเคยไหมคะกับการที่ไปแบบสี่แยกไฟแดงแล้วก็เจอน้องๆที่แบบมาขายนมเปรี้ยวตามสี่แยก
เอ็นดูมาก
เคยไหม
เป็นประจำครับผมซื้ออุดหนุนบ่อยมากครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคือน้องๆพวกนี้นะคะเขาก็จะมีการเขาเรียกว่าไงขายนมเปรี้ยวเพื่อที่จะหาทุนการศึกษาบ้างหรือ
อุดหนุนบ่อยมาก
ค่ะ
ว่าจุนเจือครอบครัวบ้างแต่นี่ค่ะข่าววันนี้ของเราเป็นข่าวที่ผู้ใหญ่ใจร้ายขโมยนมเปรี้ยวเด็กค่ะ
ดู
เราไปดูกันค่ะ
ครับ
นี่ค่ะสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะบอกได้เลยว่าแต่ละคนก็ลำบากนะคะโจรก็คือเพิ่มขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยก็ว่าได้ค่ะภาพเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่สี่แยกตาปานนะคะกลางเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะวิธีการทำงานของน้องๆนะคะก็คือการเอานมเปรี้ยวเนี่ยใส่ถุงแล้วเอาไปขายตอนที่ไฟแดงถูกไหมคะโดยที่เขาก็จะมีสต็อกเนี่ยค่ะอยู่ที่กลางสี่แยกเป็นการแบบสต็อกนมต่างๆเนาะซึ่งกลายเป็นว่าคุณลุงคนนี้ขับรถปิ้วมาค่ะแล้วก็หยิบสต็อกน้อง
ค่ะ
ไว้ข้างหน้าแล้วก็ขับรถไปเลยอย่างไม่ใยดีนะคะ
โอ้โฮ ค่ะ
ซึ่งน้องผู้เสียหายครั้งนี้นะคะชื่อว่าน้องอัตชัยยอดมณีค่ะบอกว่าถูกขโมยไปมูลค่ากว่า 1,000 บาท
ค่ะ
โอ้โฮ
แล้วที่สำคัญคือร้านค้านมเนี่ยค่ะเขาก็ใจดีมากนะคะให้น้องเอามาขายก่อนโดยที่ยังไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายแต่มาขโมยกันแบบนี้ค่าใช้จ่ายที่น้องจะต้องเอาไปจ่ายค่านมล่ะคะยังไงถูกไหมคะตอนนี้นะคะเราก็ได้ไปเขาเรียกว่าข่าวสามสีได้โทรศัพท์ไปคุยกับคุณน้องเขานะคะเราลองไปฟังเสียงน้องเขาสักหน่อยดีกว่าค่ะ
อืม ค่ะอืม
ผมไปดูกล้องวงจรปิดแล้วครับ แต่ไม่เห็นชัดนะครับ ผมขายนมเสร็จใช่ไหมครับ ไปกินน้ำเดินเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง แป๊บเดียวครับ แล้วก็เดินกลับมานมหายครับ10 แพ็คครับแพ็คละ15 ขวดครับ 1,000 บาทครับเขาเอานมเสร็จแล้วก็ยูเทิร์นตรงไฟแดงกันเลยครับ
หลังจากที่เกิดเหตุมีคนมาติดต่อมาหาเราบ้างไหม
ไม่ครับ
อยากพูดอะไรกับเขาไหม
ไม่ช่วยเอาค่านมมาให้ผมก็ได้ครับ
อืม
นั่นแหละค่ะ
สงสารอะ
น่าสงสารมาก
ใจร้ายสุดๆบอกได้แค่นี้เลยนะคะแล้วก็เนี่ยใช้ช่วงเวลาที่น้องเขากำลังขายนมตอนที่อยู่ในสี่แยกไฟแดงมาทำแบบนี้เนาะบอกได้เลยน้องเขาฝากบอกแล้วเมื่อกี้ว่าคุณไม่รู้เป็นใครแต่ต้องเป็นผู้ใหญ่ใจร้ายแน่นอนนะคะ
ไม่น่ารักเลย
บอกเลยว่าอย่างน้อยเอาค่านมมาให้น้องก็ยังดีเพราะว่าน้องต้องเอาเงิน
อืม
1,000 บาทเนี่ยไปจ่ายให้กับบริษัทนมนะคะ
อืม
ใช่
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ขอให้เจอตัวคนร้ายอย่างเร็ววันถ้าดูอยู่นะคะ
ต้องครับ
<laughs> ต้องรีบไปนะคะ
รีบๆนะรีบๆแก้ตัวนะครับ
ใช่รีบแก้ตัวนะคะ
ครับมาที่ข่าวนี้ดีกว่าครับ
ทำไ
ค่ะ
เราไปดูภาพน่ารักน่ารักของคุณลุงขับรถแท็กซี่ท่านหนึ่งดีกว่านะฮะ
ม ค่ะ
ที่แกใช้เวลาว่างนะฮะระหว่างที่แกรอรับส่งผู้โดยสารอยู่เนี่ยเป็นจิตอาสาครับ
ค่ะ อุ๊ย
จิตอาสาไปกวาดพื้นถนนครับกวาดเศษใบไม้ที่โรงพยาบาลครับผม
ค่ะ
อ๋อเหรอ
อืมอะ
ใช่ครับ ใน Facebook Fanpage ประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้านะฮะกรมแพทย์ทหารเรือ ได้เผยภาพของคุณลุงเกษมสุขหงสาชาวอำเภอเมืองบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครมีอาชีพขับรถแท็กซี่นะครับกำลังกวาดเศษใบไม้ที่ร่วงหล่นบนพื้นถนนในโรงพยาบาลในช่วงรอคิวรับส่งผู้โดยสารทางทีมข่าวสามสีสอบถามไปยังคุณลุงนะฮะคุณลุงก็บอกว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยทุกอาชีพทุกคนได้รับผลกระทบหมด แต่คนที่น่าเห็นใจเป็นพิเศษคือเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลครับ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนตัวลุงเองเนี่ยขับรถแท็กซี่หาเช้ากินค่ำยังถือว่าโชคดีที่แกยังมาจอดรอรับส่งผู้โดยสารที่โรงพยาบาลได้ไม่ต้องขับรถให้เปลืองน้ำมัน
ค่ะ
ดังนั้นนะฮะอะไรที่แกทำให้โรงพยาบาลได้แกทำอย่างเต็มที่ครับ
อ๋อ
และที่สำคัญนะครับแกทำมาเป็นเดือนๆแล้วนะฮะไม่ได้เพิ่งทำไปฟังเสียงคุณลุงกันดีกว่าครับ
ค่ะ อืม
จอดมาตั้งแต่จอดแล้วครับต้องหลายเดือนแล้วครับจอดทุกเช้าแหละครับมันเกะกะแล้วอย่างมันเราที่จอดรถด้วยครับที่จอดรถมันก็ใบไม้ปลิวแบบว่ามันอยู่ที่รถด้วยแล้วก็เราก็ต้องฝาดทำความสะอาดด้านหน้าโรงพยาบาลด้วยเพราะว่าเราอาศัยเขาจอดเขาก็เราก็ต้องทำความสะอาดให้เขาด้วยครับไม่เจ็บครับไม่เจ็บครับที่นี่ไม่เจ็บครับ
อ๋อ
เขาดีใจครับ <laughs> ไปถึงลูกสาวเขาบอกดังใหญ่แล้วบอกว่าผม อะไรดังใหญ่ก็บอก ผมไม่มีโทรศัพท์ธรรมดาธรรมดาครับแต่ลูกสาวบอก
ลุงน่ารักมากเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะคือเราต้องบอกว่า
สุดๆจริงๆ
คุณนมเปรี้ยวคะ
คุณนมเปรี้ยว
คุณที่ขโมยนมเปรี้ยวไปเมื่อสักครู่นี้
ใช่
ใช่
คุณดูคุณเกษมสุขเอาไว้ให้ดีและปฏิบัติ
ใช่ครับ
เออ
ตามค่ะ
ถูกต้องฮะสถานการณ์แบบนี้นะฮะเป็นจิตอาสาทุนทรัพย์เราไม่มีแต่
ค่ะ
อืม
คนละไม้คนละมือสามารถสร้างประโยชน์ให้สังคมได้อย่างมากมายฮะเพราะฉะนั้นนะครับ
อืม อื ม
เป็นคนดีนะฮะอย่าเป็นคนเลวนะครับคุณลุงนมเปรี้ยวครับ
คุณนมเปรี้ยวเออ
ผมย้ำครับ
คุณนมเปรี้ยว
จริงฮะ
คุณโดนพวกเรา3คนอย่างแน่นอน ปิดท้ายช่วงนี้ค่ะด้วยเรื่องราวร้องทุกข์จากคนในวงการบันเทิง
ฮะ
ครับ
วันนี้เป็นเรื่องของพี่เต๋าอดิศรนั่นเองค่ะเพราะว่าคุณพี่ถ่ายซีรีส์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าถูกผู้จัดซีรีส์จ่ายเช็คเด้ง
ฮะ
แล้วไม่ใช่เด้งเดียวนะคะ5 เด้งเลยค่ะ
ห้าเด้ง
จริงเหรอ
เด้งรัวๆเลยเจอเข้าไปแบบนี้นะคะพี่เต๋าเนี่ยถึงกับเซ็งเลยทีเดียวพี่เขาก็เลยตัดสินใจที่จะโพสต์ระบายผ่านทางโซเชียลค่ะบอกว่าทำงานในวงการนะพี่เต๋านะรุ่นใหญ่20 กว่าปี
ค่ะ
เพิ่งจะเคยเจอเหตุการณ์นี้ครั้งแรกค่ะหลังจากที่พี่เนี่ยกลับไปเล่นซีรีส์วายพอเสร็จงานปิดกล้องปุ๊บผู้จัดเนี่ยก็เซ็นเช็คจ่ายค่าตัวให้ตามปกติแต่พอเอาไปขึ้นเงินปุ๊บมันก็ดันเด้งค่ะทีมข่าวสามสีเนี่ยก็เลยโทรไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นซึ่งพี่เต๋าก็เปิดใจบอกว่าพยายามจะเคลียร์เรื่องนี้มายาวนานกว่า3 เดือนแล้วด้วยนะคะ
โอ้โหความอดทนให้เลย10คะแนนเต็มค่ะ
จริงครับ
ใช่แต่ผู้จัดรายนี้เนี่ยก็ยังผิดนัดไม่ทำตามตกลงและผิดคำพูดมาถึง5 ครั้ง
อืม
ตอนนี้พี่เต๋าเนี่ยในสายตาของลูกแก้วคือเป็นคนที่ใจพระมากแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
สุดๆครับ
โอ้ใจพระและใจเย็นมากจริงซึ่งไม่ใช่แค่พี่เต๋าคนเดียวที่โดนยังมีนักแสดงรุ่นใหญ่อีกหลายคนเลยนะคะรวมถึงทีมงานก็โดนด้วยเช่นเดียวกันตอนนี้ก็เลยมีการปรึกษากันค่ะกับผู้เสียหายคนอื่นๆเนี่ยนะคะเพื่อจะหอบเอาหลักฐานเอกสารต่างๆนะคะพยานต่างๆในการเอาผิดโดยเตรียมที่จะเข้าแจ้งความกับทางบริษัทและก็ผู้จัดรายดังกล่าวค่ะในวันพรุ่งนี้แล้วด้วย
อืม อืม
มีเสียงสัมภาษณ์มาฝากกันไปฟังพี่เต๋ากันหน่อยค่ะ
ผมได้ไปเล่นละครเรื่องหนึ่งนะครับเป็นแนวซีรีส์วายพอถ่ายทำเสร็จเนี่ยหมายถึงณวันปิดกล้องนะฮะเขาได้จ่ายเช็คให้กับนักแสดง คือไม่ใช่ผมคนเดียวก็จะมีนักแสดง รุ่นใหญ่หลาย ๆ ท่านที่ได้เช็คนั้นเหมือนกัน และก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็ได้เช็คกันก่อนแล้ว แต่ว่า เช็คเด้งแล้วเช็คเด้งเนี่ยมันจะขึ้น มันใกล้จะหมดอายุความแล้ว มันมีอายุความอยู่แค่ 3 เดือน เราจำเป็นที่เราจะต้องไปแจ้งความไว้ก่อน นักแสดงหลายท่านแค่รวมในกลุ่มผมเนี่ยประมาณ 9 ท่านนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว วันพรุ่งนี้ผมจะไปแจ้งความนะฮะวันเสาร์นะฮะที่สน.ลาดพร้าวก็จะมี พี่ๆไปร่วมด้วยนะฮะเพื่อยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะฮะ
โอ้
พี่เต๋า
ย
เห็นใจมากคุณเต๋านี่เพื่อนสนิทผมนะครับ
โอ้ย อ้าวแล้วเรื่องราวเป็นยังไงคะนี่
อืม ยังไงเล่าสิ
ผมอัปเดตมาครับก็
เดี๋ยวต้องถามหน่อย
ครับ
ในฐานะที่พี่มาวินแล้วก็คุณตู่เนี่ย
ครับ
เป็นผู้จัดใช่ไหมคะ
ครับ
เรื่องราวเกี่ยวกับแบบนี้นี่อยากแนะนำยังไงดีคะ
เรื่องเงินสำคัญที่สุดนะครับ
ค่ะ
อืม
ทีมงานทุกคนเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาลำบากหรือเขาอะไรยังไงทุก
อืม
อืม
คนทำงานก็ต้องการแบบได้ค่าตอบแทนใช่ไหมฮะและการ
ค่ะ
อืม
ที่คุณผิดนัดเขาว่ามันเป็นเรื่องที่แบบไม่ควรอย่างยิ่ง
อืม
มันเป็นเรื่องของเป็นแบบภาพลักษณ์เราด้วยไม่
ค่ะ
ค่ะ
ควรอย่างยิ่งเลยผมพูดจริงๆนะฮะ
อืม
สุดท้ายแล้วสิ่งที่เต๋าทำถูกต้องครับเราต้องเรียกร้องทางกฎหมายให้ดีที่สุดครับนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องครับ
นี่ เดี๋ยวรออัปเดตกันนะคะว่าพอมีการยื่นหลักฐานอะไรต่างๆแล้วจะเป็นไงกันบ้างนะคะช่วงนี้พักก่อนสักครู่ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องที่สวนกระแสมากครับในจังหวัดสตูลนะฮะ
อืม
ค่ะ
ในขณะที่ตอนนี้ทุกที่นะครับเศรษฐกิจเนี่ยซบเซามาก
ค่ะ
แต่คนจังหวัดสตูลนะฮะสามารถหารายได้ได้รวมกันวันละ1
ค่ะ
ล้านกว่าบาทครับ
ห
ช่วงหน้ามา
ว้าว
า
ติดตามกันดีกว่าครับผม เป็นกอบเป็นกำมากฮะ
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมัน PT พรีมาอาร์ต สนับสนุนโดย Lazada
สัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองสุขภาพและโควิด -19 จาก Ocean Life ไทยสมุทร
อัปเดตกันต่อในช่วงที่2ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เป็นประเด็นที่เราอยากรู้มากเพราะเราอยากได้เงินล้านค่ะพี่มาวิน
ครับผม ใช่ไหมฮะทุกคนอยากได้หมดนะ
ค่ะ
อยากได้ค่ะ
ครับ ช่วงนี้เขาเรียกว่าช่วงโกยของชาวสตูลนะครับเพราะว่าแมงกะพรุนครับแมงกะพรุนกำลังขึ้นพอดี
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ชาวประมงที่นั่นนะฮะเลยได้เวลาไปโกยแมงกะพรุนกันครับ
ค่ะ
รายได้วันละล้านกว่าบาทนะครับรวมกันแล้วครับสุดยอดมาก
อื
โอ้โฮ
ม
จริงๆครับผม
ในช่วงวิกฤตแบบนี้
ดูหน่อยสิ
ครับการล่าแมงกะพรุนนะฮะกลายเป็นอาชีพเสริมรายได้เป็นกอบเป็นกำของชาวบ้านตำบลขอนคลานและตำบลทุ่งบุหลังอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลไปแล้วครับซึ่งส่วนใหญ่คนที่นี่นะฮะเป็นชาวประมง นี่ฮะช่วงนี้แมงกะพรุนขึ้นเยอะนะฮะชาวบ้านก็ไปตักแมงกะพรุนมาขายกัน
ค่ะ
ค่ะ
ครอบครัวหนึ่งสามารถสร้างรายได้นะฮะต่อวันไม่ต่ำกว่า 3-5,000 บาท
โอ้โฮ
และรวมรายได้จาก2ตำบลนี้แล้วนะครับรวมกันนะฮะจะได้ที่ราวๆ1
อืม ค่ะ
ล้านกว่าบาทต่อวันนะครับ บางบ้านนี่ขาย
อืม
แบบโอ้โหฮอตฮิตมากจนเลิกทำประมงไปเลยขายแมงกะพรุนกันอย่างเดียวไปก่อนช่วงนี้
ค่ะ อืม
นี่ฮะแล้วพอได้มาไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไม่มีคนรับซื้อ
เหรอ นี่ไง
ค่ะ
อา
เพราะจะมีแพมากกว่า20 แพมาตั้งรับไว้เลยฮะ
อ้อ
โดยที่ขายตัวละ5 บาทเห็นไหมฮะ5 บาทนะฮะแล้วก็บ้านหนึ่งใช่ไหม600 ถึง 1,000 ตัวต่อวันก็ 3-5,000 บาทนั่นเองครับผม
ค่ะ อ๋อ
นี่ฮะแล้วถามว่าซื้อแมงกะพรุนพวกนี้เนี่ยเอาไปทำอะไร
เออนั่นน่ะสิเขาเอาไปทำอะไร
ค่ะ
แพก็เอาไปดองไงฮะไปดองให้มันกรุบกรอบแบบที่พวกเรากินกันไงฮะในเย็นตาโฟในยำในอะไรต่างๆนี่แหละฮะ
อืม อา อา
อ๋อเห
อ๋อ
แล้วแมงกะพรุนที่เรากินกันนะครับคือแมงกะพรุนลอดครับแมงกะพรุนลอดเนี่ยไม่มีพิษสามารถทานได้ฮะ
รอ
อ๋อ
นี่ฮะเวลาจับมาได้เขาก็โยนเนี้ยนับเป็นตัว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 ไปครับ
แมงกะพรุนรอด
นี่แมงกะพรุน
แต่
โอ้โฮ
ใช่ฮะ
แมงกะพรุนนี้ไม่รอดนะคะ
ไม่รอดนะครับ
ไม่รอดค่ะ
จังหวะคุณดีมากเลยนะครับคุณมีฮาด้วยนะครับ
ค่ะ ยังดีที่
ค่ะ
แล้วแมงกะพรุนของบ้านเรานะฮะไม่ได้ฮิตแค่บ้านเรานะครับเป็น
ชาวประมงรอดนะคะ ค่ะ
ทำไม
สินค้าส่งออกเลย
โอ้โฮ
เพราะต่างชาติที่ชอบกินนะฮะมีจีนมีเกาหลีมีญี่ปุ่นครับซึ่งเขาชอบมากแล้วแมงกะพรุนนะฮะจะมี
ค่ะ
ค่ะ
2ส่วนคือมีส่วนหัวกับส่วนหางเขา
ค่ะ
จ้ะ
ถ้าเวลากินร้านอาหารจีนที่แบบเป็นแบบน้ำมันงาดีๆคือ
อ้อ
อ๋อ
ส่วนหัวฮะมันจะนุ่มๆกรุบๆ
อ๋อเหรอ
ตัวที่มัน
อ๋อเหรอ
ตัวจะโค้งๆ
วาวๆข้างบนอ๋อ
มันเป็นแบบกะลากะลาแต่ถ้าเป็นส่วนหางอ่ะเจอกันในเย็นตาโฟครับ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อได้ความรู้ใหม่
เจอกันนะฮะเย็นตาโฟในยำครับผม
อาชีพใหม่นะคะตอนนี้ทุกคนแห่ทำสวนทุเรียน
นี่แหละครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องหยุดทำสวนทุเรียนและไปทำชาวประมงกับอะไรนะแมงกะพรุน
ไปสตูลครับ แมงกะพรุนครับ
สัปดาห์หน้าเนี่ยคนที่อยู่บนเรือไม่ใช่ใครนะคะแจ็คกี้ค่ะ
เออ ค่ะ
แจ็คกี้ครับ
ใช่ค่ะกำลังสาวอยู่เลยค่ะ
ครับ
<laughs>
อย่างที่ทุกคนบนโลกนี้โดนกันหมดนะคะกับสถานการณ์โควิด
ค่ะ
-19 เนี่ยก็คือรายได้หดหายกันทั้งนั้นและคนในวงการบันเทิงอย่างเรานี่ก็ยิ่งโดนผลกระทบเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
อืม ค่ะ
อีเวนต์ก็มีไม่ได้คอนเสิร์ตก็จัดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ถ่ายละครก็ลำบากใช่ไหมคะเมื่อวานก็ได้อัปเดตไปแล้วบ้านผู้จัดเนี่ยกลายเป็นสวนทุเรียนไปเรียบร้อย
ครับ
ค่ะ
แล้วนะคะ
ใช่ฮะ
วันนี้ค่ะก็มีอีกหนึ่งศิลปินที่ผันตัวนะคะ เอาดีทางด้านศิลปะมาโชว์ฝีมือ paint แก้ว paint สเก็ตบอร์ดขายกันค่ะนั่นก็คือพี่แอม เสาวลักษณ์ค่ะคุณผู้ชม
อุ๊ยสวยมาก
ตอนนี้ paint ของขายทางออนไลน์นะคะใครที่เข้าไปดูใน Instagram ของพี่แอมจะเห็นได้ว่าพี่แอมโพสต์งานเยอะมาก
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วค่ะพี่แอมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่เหงาหงอยเลยนะคะคุณพี่เขาว่าอย่างนี้เพราะว่าพิษโควิด -19 นั่นเองทำเอางานหายหมดเลยค่ะใจก็อยากจะกลับมาร้องเพลงแต่ก็ทำไม่ได้เนาะอยู่บ้านเฉยๆมันก็เบื่อถูกต้องไหมคะเธอก็เลยลุกขึ้นสู้ค่ะเปลี่ยนจากการจับไมค์ร้องเพลงนะคะมาเป็นจับพู่กัน
อืม อืม อืมอืม
paint กระถางต้นไม้เอ่ยรวมไปถึง paint เซิร์ฟสเก็ตขาย
เออ
เดี๋ยวนี้เขาก็ฮิตๆกันอยู่ด้วย
ซึ่งน่ารักมากเลย
เนี่ย
น่ารักมากสวยมาก
อะวาดสวยมากเลยอะ
คือเราเพิ่งทราบจริงว่าคุณพี่เขามีความเชี่ยวชาญแบบ อย่างหนักเลยเพราะว่ามันแสนเก๋มากอันนี้ค่ะนอกจากนี้ค่ะพี่แอมนะคะยังรับทำซับไตเติลนะคะให้กับหนังและก็ซีรีส์ต่างประเทศด้วยโดยพี่แอมได้เปิดใจกับข่าวสามสีบอกว่าสิ่งที่ทำเนี่ยเกิดมาจากความชอบ
อา
ล้วนๆเลยซึ่งพี่แอมทำออกมาได้ดีมากจริงค่ะคุณพี่แม้ว่า รายได้อาจจะ เทียบกันไม่ได้กับตอนไปทำคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้เนอะแต่ก็แบบจุบๆจิ๊บๆน่ะ
อืมเข้าใจ
ดีกว่าไม่
ตอนนี้
เออก็ดีกว่า
ทำอะไรเลย
ถูก
อืมเครียด
ใช่
ต้อง
ด้วยนะไม่มีอะไรทำคือเครียดนะ
เครียด
ใช
ตอนนี้
เครียดเครียดเครียดเค่รียดเครียด
อืม
ทำให้ทุกคนได้เห็นว่าณชั่วโมงนี้อย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อย
ถูกต้องครับ
ค่ะ
และอย่ารอคอยวาสนากันเลยค่ะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเท่านั้นจริงๆตอนนี้
ถูกต้องครับถูกต้อง
ใช่
คือผมนี่ก็เข้าครัวจับตะหลิวทุกวันครับ
มี
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
ทำอาหารอย่างเดียวครับ
อ๋อ
อุ๊ยความชอบอะเนาะ
ความชอบฮะ
อาพูดถึงเมื่อกี้ถือว่าเป็นข่าวน่ารักๆของโควิดนี่ก็ของแจ็คกี้ก็เป็นข่าวน่ารักๆของโควิดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ช่วงเขาเรียกว่าวิกฤตแบบนี้กำลังใจถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ
ใช่ค่ะ
ยิ่งพี่ด่านหน้าก็คือพี่ๆคุณหมอพยาบาลทั้งหลายนะคะล่าสุดค่ะพี่แพท พาวเวอร์แพท นะคะได้แต่งเพลงหนึ่งขึ้นมาชื่อเพลงว่าพลังเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้กับพี่ๆเขาเรียกว่าพยาบาลแล้วก็หมอทุกท่านเลยค่ะ
นี่
โดยพี่แพท พาวเวอร์แพท นะคะได้โพสต์เนื้อเพลงพลังนะคะที่เขียนจากลายมือของตัวเองเลยนะคะลงใน Instagram พร้อมกับแคปชั่นว่าแต่งจากใจเพื่อบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะพี่แพทกับเพื่อนๆในวงเนี่ยก็ได้เข้าห้องอัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่งเพลงนี้ขึ้นมาก็เพื่อหวังว่าจะเตือนทุกคนไม่ให้ประมาทไม่ให้กังวลจนเกินไปและให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์นั่นเองค่ะซึ่งถือว่าพิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับข่าวสามสีของเรา
ก็
เพราะว่าพี่แพทได้ทำการดีดกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงสดๆมาฝากเราเป็นที่แรกเพลงนี้ยังไม่มีออกมานะคะแต่เราได้ฟังเป็นที่แรกไปฟังกันค่ะ
ไฮโซ
พวกเราขอส่งเพลงนี้เป็นพลังใจ อาจเหนื่อยนักแต่อย่าท้อสู้ให้ไหว สู้ด้วยใจและศรัทธายังมั่นคงพวกเราขอ ส่งเพลงนี้เป็นกำลังใจ ในสักวันเรื่องร้ายมันจะผ่านไปจับมือไว้ เรารวมใจ ให้เป็นพลัง ครับที่จบไปนะครับชื่อเพลงว่าพลังนะครับที่ผมนะครับแล้วก็เพื่อนๆวง Power Pat นะครับในฐานะตัวแทนศิลปินของทางค่ายข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับตั้งใจแต่งแล้วก็ทำขึ้นเพื่อให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆท่านนะครับก็สำหรับความเสียสละนี้นะครับคนไทยทั่วประเทศรู้สึกขอบคุณทุกๆท่านอย่างมากเลยนะครับก็เราจะร่วมสู้ไปด้วยกันนะครับกับวิกฤตการณ์ครั้งนี้แล้วมันจะผ่านพ้นไปในเร็ววันนะครับพวกเราขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ
ให้แดดดี้ค่ะ
โอ้ขอบคุณพี่แพท พาวเวอร์แพทมากเลยนะคะ
ใช
จะบอกว่าต้องส่วนตัวก่อนว่า
่
ฟังแล้วก็รู้สึกมีกำลังใจขึ้นนะคะ
ใช
ใช่ครับใช่
่
ทั้
ใช่ใช่
งเราด้วยที่ทำงานอยู่ในทุกวันนี้นะคะ <laughs> และอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องยอมรับว่าไม่ทันพี่แพท พาวเวอร์แพท
อ้าว
โอ้โหไม่ทัน
แต่จะถามพี่สาวคนนี้ไปพี่พวกพี่ทันกันไหมคะ
ผมทันแน่นอนสิครับยุคผมเลย
อุ้ยทันค่ะ
ทันกันหมดเลยใช่ไหมต้องถามพี่สาวคนนี้ด้วยพี่ซีคะทันไหมคะ
คุณ
ค่ะทัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แฟนเลยนะคะ แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ซิว่ามันเป็นสิ่งดีๆ มันความรู้สึกอบอุ่นอย่างหนึ่งที่พี่แพทเนี่ยพยายามส่งกำลังใจให้ทั้งคุณหมอแล้วก็บุคลากรการแพทย์ทุกๆคนค่ะ
อืม
ครั้งนี้พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาร่วมส่งกำลังใจให้กับนักวิจัยคนไทย ร่วมตีโจทย์หาทางออกกับเครื่องช่วยหายใจที่กำลังขาดแคลนอยู่ค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงสถานการณ์โควิดนี้นะคะผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ยยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องหลายฝ่ายเริ่มออกมากังวลนะคะว่าจากสถานการณ์นี้เนี่ยอุปกรณ์การแพทย์และการรักษาเนี่ยจะไม่เพียงพอค่ะหนึ่งในอุปกรณ์ที่หลายหน่วยงานออกมาขอรับบริจาคนะคะนั่นก็คือเครื่องให้ออกซิเจนอัตราไหลสูงหรือเครื่อง High Flow ตอนนี้ต้องการเป็นจำนวนมากเลยนะคะเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ติดเชื้อ ในรายปกติแล้วเนี่ยหรือว่าสถานการณ์ปกติต้องบอกว่าเครื่องนี้นะคะมีอัตราการใช้งานไม่เยอะเลยค่ะแต่กลุ่มผู้ป่วยที่ต้องใช้เครื่องไฮโฟก็คือกลุ่มที่ค่อนข้างรุนแรงและเชื้อเริ่มลงปอดซึ่งส่วนใหญ่ก็ทำให้รับออกซิเจนได้น้อยกว่าปกติจึงต้องเพิ่มออกซิเจนให้เพียงพอถ้ามีเนี่ยก็จะสามารถช่วยลดการเข้าห้อง ICU ได้ถึง 50% ค่ะทีมข่าว IT Daily C3 ก็เลยพามารับฟังสถานการณ์นี้จากปากนักวิจัยไทยว่าขาดแคลนในไทยขนาดนี้มีโอกาสที่ไทยจะพัฒนาช่วยเหลือหรือแก้ปัญหายังไงบ้างพบกับท่านรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะฟังเสียงสัมภาษณ์เลยค่ะ
ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยถ้าเราซื้อตามท้องตลาดทั่วไป ราคาจะอยู่ตั้งแต่ประมาณ130,000 150,000จนกระทั่งถึง 300,000 เลยต่อเครื่องก็มี ซึ่งดูจากปริมาณของผู้ป่วยปัจจุบันในประเทศไทยเนี่ยนั่นก็แปลว่า เครื่องพวกนี้ที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยคงไม่พอและต้องใช้งบประมาณสูงมากในการซื้อ และปัจจุบันนี้ค่ะทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ศูนย์สจลนวัตกรรมสู้โควิด -19 มีทีมนักวิจัยพัฒนาที่กำลังวิจัยและก็ศึกษาและพยายามที่จะพัฒนาเครื่องนี้เพื่อให้ทางโรงพยาบาลสนามหรือบุคลากรทางด้านการแพทย์นะคะสามารถเอาไปใช้ได้อย่างทันท่วงทีและรวดเร็วที่สุด แต่แน่นอนว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องผ่านการรับรองทางด้านมาตรฐานคุณภาพต่างๆ รวมถึงผ่านการทดสอบที่ค่อนข้างชัดเจนด้วยนะคะ
จากวิกฤตนี้ก็เป็นโอกาสให้นักวิจัยไทยหลายๆคนนะคะแสดงฝีมือนะคะแล้วก็ได้เป็นฮีโร่ค่ะในการช่วยเหลือในอีกมิติหนึ่งนะคะซีก็ขอเป็นตัวแทนในการส่งกำลังใจให้กับนักวิจัยชาวไทยทุกๆคนนะคะที่ร่วมพัฒนาอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆที่ช่วยเหลือสถานการณ์เหล่านี้ค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวสำคัญไม่แพ้กันระดับโลกเลยทีเดียวนะคะล่าสุดนี้ IBM ส่งข่าวมาที่ Daily C3 ค่ะบอกว่าได้ทำการพัฒนาชิป 2 นาโนเมตรครั้งแรกของโลกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากกันที่บอกว่า Apple M1 พัฒนาเทคโนโลยี 5 นาโนเมตร นั่นก็ว่าประมวลผลเร็วแล้วแบตเตอรี่สุดยอดแล้วประหยัดมากๆ IBM ประกาศความสำเร็จล่าสุดค่ะทำชิปเล็กลงไปอีกขนาดเท่าเล็บมือเท่านั้นแต่ใส่ทรานซิสเตอร์อัดเข้าไปถึง 50,000 ล้านตัว เคลมว่าถ้าเทียบกับชิป 7 นาโนเมตรเนี่ยประสิทธิภาพสูงขึ้นถึง 45% แต่พลังงานน้อยลงนะคะใช้พลังงานแค่น้อยลงถึง 75% เลยทีเดียวก็เป็นจุดเปลี่ยนวงการ IT เพราะว่าถ้าชิป 2 นาโนเมตรตัวนี้ไม่ได้ใช้แค่มือถือแต่ใช้ที่รถยนต์ใช้ที่ Data Center นั้นจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมลองคิดภาพว่าถ้าใช้กับรถยนต์กับเทคโนโลยีรถไร้คนขับชิปตัวนี้จะทำให้รถเนี่ยคิดไวทำไวโต้ตอบกับสิ่งรอบข้างได้เร็วขึ้นความปลอดภัยในการขับขี่ก็จะดีขึ้นนะคะซึ่งต้องบอกว่าเทคโนโลยีพวก Cloud Data Server ก็จะลดการใช้ไฟฟ้าได้อย่างมหาศาล ความสำเร็จของการพัฒนาชิป 2 นาโนเมตรตัวนี้เนี่ยจะยกระดับความก้าวหน้าด้าน AI 5G 6G การประมวลผลแบบ Edge ระบบ automation รวมไปถึงการสำรวจอวกาศและการประมวลผลแบบควอนตัมด้วยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเป็นการทำให้คือชิปเนี่ยมันเหมือนมันสมองของทุกๆอย่างเลยทุกวันนี้ไม่ใช่มีแค่โทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์เท่านั้นที่ต้องใช้ชิป ทุกๆอย่างรอบตัวเราที่เป็นอุปกรณ์เนี่ยเริ่มมีสมองมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าชิปยิ่งเล็กลงจะอยู่ในอุปกรณ์ที่คุณคาดไม่ถึงได้อีกจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงคะ อยากฝังชิปไว้ที่ไหนบ้างไหมคะ
โอ้โห แค่รู้ว่าทำให้มือถือเนี่ย
ค่ะ
เร็วขึ้น
แบตหมดได้ช้าลงก็โอ๊ย
ดีใจแล้ว
ได้ช้าขึ้น
หมดข้ออ้างของหลายคนแล้วค่ะจุดนี้
ถูกต้องฮะแล้วประสิทธิภาพในการใช้รถเนาะดีขึ้นก็คือตอบสนอง
เยี่ยมเลยค่ะ
อืม
ได้ไวปลอดภัยยิ่งขึ้นครับผม
ใช่ค่ะ อื
รอเลยค่ะขอบคุณคุณซีมากค่
ม ขอบคุณพี่ซีนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากคร
ะ
มากค่ะ
ับ
คุณผู้ชมค่ะมาต่อกับเรื่องราวของละครกันบ้างค่ะหลายคนรอคอยกันมากๆ14 พฤษภาคมนี้แล้วจะได้ชมกับมนรักหนองผักกะแยงยิ้มทะลุแมสแจ็คกี้เห็นนะ
ยิ้มทะลุแมส
นี่ แต่จะมาชวนทำกิจกรรมดีๆกันก่อนค่ะกับกิจกรรมแชะแชร์รักกับมนรักหนองผักกะแยงนะคะกติกาก็คือง่ายมากถ้าคุณเห็นโฆษณาหรือว่าสื่อประชาสัมพันธ์ละครเรื่องนี้จากที่ไหนก็ตามให้คุณค่ะไปถ่ายเซลฟี่รูปตัวเองนะคะแล้วก็เอามาโพสต์ลงในโซเชียลของตัวเองช่องทางไหนก็ได้แต่อย่าลืมตั้งค่าให้เป็นสาธารณะด้วยนะคะแล้วก็บอกเหตุผลว่า รอดูละครมนรักหนองผักกะแยงเพราะอะไร
อืม
เพราะพระเอกที่หล่อมากหรือเปล่า
ครับ
หรือเพราะนางเอกที่แบบ
น่ารักมาก
น่ารัก
ต้อนรับการมาครั้งแรกเลยแบบนี้นะคะและบอกเหตุผลปุ๊บอย่าลืมติดแฮชแท็กนะคะ14 พคผักกะแยงมาแน่นี่ภาพที่ใช่แคปชั่นที่โดนใจสุดๆ20 ท่านนะคะจะได้รับกระเป๋าช่อง3พร้อมลายเซ็นณเดชน์กับโบเมลดาส่งให้ถึงบ้านร่วมสนุกกันได้เลยนะคะถึงวันที่16 พฤษภาคมนี้ค่ะ
สุดย
เย
โอ้ยตายแล้ว
้
อด
happy มากๆ
ดีจังเลย
มาก
เลย
ใครที่เป็นแฟนคลับณเดชน์ไม่ว่าหรือว่าคุณโบนะคะก็ต้องใช้วิธีนี้ไปก่อนช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
ข่าวสุดท้ายของวันนี้ค่ะเป็นข่าวน่ารักน่ารักไหม ไม่อ่ะก็เป็นข่าวแปลกๆนะคะคืออย่างนี้ค่ะทางสภ.คลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะเขาได้จับพระสงฆ์ขับรถตู้แต่ที่แปลกคือมีม้ากับมีหมูป่าอยู่ในนั้นด้วยค่ะซึ่งบอกเลยนะคะว่าแค่เห็นพระขับรถเนี่ยก็ถือว่าผิดวินัยสงฆ์แล้วนะคะ
มันคืออะไรเนี่ย
ข่าวนี้เราทิ้งท้ายกันไปด้วยข่าวนี้เลยละกันเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเดี๋ยวมาหาคำตอบกันนะคะว่า
ตอนนี้ก็ ใช่
พระสงฆ์รถตู้และอะไรอีกนะคะ
แล้วก็ม้าและหมูป่ามาทำไม
หมูป่ามาทำไม
โอเค
ค่ะ
โอเคครั
ลาไปก่อนละค่ะ
บ ลาก่อนครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
ับ
ะ
ะ